สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเอ็งเด้อจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
มาจากวันนี้ก็ได้เวลาเลิกงามยามดีแมรี่ก็จะทำกับข้าวอยู่จ้ะนี่
วันนี้มีแรงทำกับเขาเหรอจ้ะทุกที่มีแต่นั่นเลยจ้ะ
หลังจากที่ห่างหายไปนานนะจ๊ะ
อ่าอันนี้ก็พริกแกงเลยจ้ะวันนี้จะแกงต้มสายบัวเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวจ้ะใส่พริกก่อนจ้ะ
ระวังเผ็ดด้วยนะใส่แบบ
เดี๋ยวเจน้องเกมก็เจนั่นด้วยเจน้อง ไม่ห่วงน้องเกมไม่เก อืม อันนี้ก็ แบบว่าตุ่มเอาน้ำมันออกเลยเนาะจากขนาดตุ่มเอาน้ำออกดูจ้ะมันยังสีนี่เลยจ้ะนี่ แต่สีม่วงเป็ดมากเลยจ้ะ อ่าอันนี้ก็พัดนั่นพริกเดี๋ยวเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นปลากระป๋องจ้ะใส่ไปเลย แล้วก็ยังทุกที่เลยจ้ะเมลี่จะไม่เอาไอ้ซอสมันจ้ะ ที่น้องแก้มก็จะไว้ซาว แกงส้มของเมลี่ก็ง่ายๆอย่างกันนี่แหละจ้ะแต่ใครอยากลองทำตามเมลี่ก็ทำเลยจ้ะเด้อไม่ไม่ยุ่งยากจากพริกแกงเหมือนเดิมมันแหละจ้ะ
ทำแบบเดียวกันเลยจ้ะไม่ว่าจะแกงส้มดอกแคแกงส้มสายบัวแกงส้มผักบุ้งแมรี่
กวางตุ้งหมูนั่นจากแบบเดียวกันหมดเลยจ้ะ
ทำสูตรเดียวกันหมดเลยเด้อจ้ะเพียงจะเปลี่ยนผักชนิดผักเฉยๆนะจ๊ะ
จ้ะอันนี้ก็น้ำปลาจ้าใส่ลงไปจ้า น้ำปลามันยี่ห้อหมูนี่มันไม่เค็มดอกจ้ะไม่ต้องกลัวเค็มนะจ้ะเด้อบางคนว่าเห็นไม่ดีใส่เยอะกลัวเค็มไม่เค็มดอกจ้ะ อันนี้ก็รสดีจ้า
รสดีอีกแล้ว
นี่จ้ารสดีแกะแม่ก็โอ๊ยละเมอละมาไปเลยลูกเอ้ยผงนัวจ้ะผงนัว
ขนาดว่าทำกับข้าวไม่ใส่รสดีนะจ๊ะ
เมลี่ก็ถนัดขนาดไม่ใส่รสดีนะจ๊ะแต่ว่าก็ค่อยจะรสดีเรื่อยเลยจ้ะ คนคนจ้า แล้วก็เอาน้ำเลยจ้า อันนี้ก็รอให้เดือดก่อนนะจ๊ะเนาะ
อันนี้น้ำก็เดือดเรียบร้อยเลยเด้อจ้ะเนี่ย
จ้ะอันนี้เมลี่ก็จะใส่ บัตถุอันรักมันเดี๋ยวเนาะจ้ะเนาะ ขนาดปะตุ่มแล้วเด้อนี่เนี่ยจ้ะทำว่าทำไมทำไมมันสีม่วงมากมากเลย ถ้าว่าลงไม่ไม่ตุ่มนี่จะสีมันจะม่วงไปหมดเลยจ้ะเพราะมันไตโดกอันชันเลยนะจ้ะ
นี่ก็มันจะทำให้น้ำเอ่อ
หน้ามันจะเป็น
แกงมันออกสีดำนะจ๊ะ
สีดำจ้ะเลยต้องตุ่มโกนจ้ะ
ก็จะดูไม่น่ากินนะจ๊ะ
เลยต้องตุ่มโกน อันนี้ก็ น้ำตาลทรายเลยจ้ะเด้อนี่ อุ้ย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  น้ำตาลทรายต้องออกหวานหน่อยจ้ะมันต้องหวานต้องเปรี้ยวเลยจ้ะ ลงไป แล้วก็ตามมาด้วย น้ำมะขามเด้อจ้ะเด้อนี่ อืมใส่ไปเลย แล้วก็คนจ้ะเดี๋ยวเราให้เดือดอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ อ่า นี่ก็เดือดแล้วเด้อจ้ะเด้อนี่ที่นี่ก็ใส่ขั้นตอนสุดท้ายเนาะจ้ะ แม่รีโหระพาแม่รีจ้ะนี่อ่ะ แม่รีโหระพาใส่ไปเลยจ้ะเอาหอมจะเอาความหอมจ้ะ ใส่ลงไป เดี๋ยวจะใครอยากลองทำตามแม่รีก็ลองดูเด้อจ้ะเด้อ มะขามเปียกน้ำตาลใส่ให้มันมีรสออกเปรี้ยวออกหวานนะจ้ะมันก็จะโรยไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะมันคนละอย่างกันนะจ้ะที่ก็ข้าวแกงเข้าส่วนมากข้าวแกงเขาก็ใช้พริกแกงต้มนะจ้ะ แต่บ้านเมรี่จะใช้พริกแกงที่ทำผัดเผ็ดผัดอะไรนั่นแหละจ้ะเอาพริกอันเดิมกันนั่นแหละจ้ะ เออมาจ้า มากินแกงส้มสายบัวกับแม่ลีนะจ้า
มาจ้าแมรี่ก็ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะมาจ้ามาดูเมนูที่จะกินกันวันนี้นะจ๊ะมีอะไรดึงเนาะนี่
แกงไอ้ส้ม สายบัวจ้าใส่ปลากระป๋องเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็ปลาส้มจ้าอันนี้ก็มะเขือต้มจ้ะอันนี้พริกป่นจ้ามาเด้อมากินข้าวกับแม่ลีกันเด้อจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
เออ
เออ
สวัสดีจ้า
มาจ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อจ้านี่
พี่ก็ชุ่ม
อืม
หนูก็ปล่อยผมอยู่คือยาย
สวัสดีจ้า มาจากก่อนพี่โยจะกินข้าวก็เดี๋ยวให้แม่ให้น้องกินไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะ นี่พี่โยก็ อยากจะมาขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้ะแล้วก็ มี เอฟ ซี บางส่วนนะจ๊ะที่ว่าได้ มอบเงินมาให้กับพี่โยนะจ๊ะก็คือ ทักมาหาพี่โยแล้วก็ขอเลขบัญชีอะไรที่ช่วยสนับสนุนในการที่ว่าเอาไว้ซื้อข้าวสารหรือซื้อของใช้จำเป็นในครัวเรือนนะจ๊ะ พี่โยก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุก ที่ว่ามอบทุนมาให้พี่โยด้วยจ้ะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนั่นแหละจ้ะที่ว่าช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะก็ เอฟ ซี หกพันคนที่ว่า เอ่อ มาดูพี่โยมาให้กำลังใจพี่โยแล้วก็มีข้อความดีๆมาให้เป็นกำลังใจ
กินไข่ปลา
กับพี่โยนะจ๊ะก็ทำให้พี่โยมี
<laughs> กินไก่ป่าอร่อยหนูลองีกิน
ม แรงมีกำลังสู่
มันใส่กรอก
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะจ๊ะพี่โยก็ ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ แล้วก็ พี่โยก็นึกดีใจนะจ๊ะที่ว่า ขนาด เอฟ ซี ไม่ใช่ญาติพี่น้องแท้ๆของพี่โยยังแบบว่า มีกำลังเอ้ยมีส่งกำลังแรงใจมาให้กับพี่โยนะจ๊ะ พี่โยก็คือแบบว่าเจอคำพูดจากญาติพี่น้องกันแท้ๆเลยนะจ๊ะ คือแบบว่า พูดแบบว่าพอพี่โย
ไม่ให้กำลังใจนะจ๊ะแบบไม่ให้กำลังใจเลยนะ
ไม่ให้กำลังใจแล้วพี่โยพูด ขึ้นมาแล้วให้พี่โยได้ยินแล้วพี่โยแบบเสียใจจะเป็นญาติแบบญาติกันเลยนะจ๊ะ พี่โยก็เลยเลยท้อไปเลยนะจ๊ะ แต่ว่าพอได้มาเห็นคอมเมนต์ของ เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยจะที่ว่าให้กำลังใจพี่โยก็ครอบครัวนะพี่โยก็มีกำลังใจสู้ก็ ไอ้คำพูดของคนที่เขาแบบว่า ว่าไว้ก็ โยก็ไปคิดมากไม่คิดอะไรเลยจ้ะก็คือ ไอ้ นั่นไปแล้วนะจ๊ะไม่อยากเอาไปคิดให้มันน่าใจนะจ๊ะนั่นนะจ๊ะ โยก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยจ้ะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ว่าช่วยมอบ ทุนมอบอะไรมาไปให้พี่โยซื้อข้าวซื้อข้าวสารอะไรไปให้แม่ให้น้องให้หลานได้กินนี่เลยนะจ๊ะพี่โยก็ขอบคุณมากๆเลยจ้า
ถึงไม่มีอะไรมาก็ให้กำลังใจแม่ลีก็ดีใจจ้ะดีใจมากๆเลยแหละแม่ลีน่ะก็บอกว่าอ่านที่คอมเมนต์ที่ให้กำลังใจมาน่ะบอก
จ้ะ
แม่ลีน่ะยังนั่งน้ำตาไหลนอนน้ำตาไหลเนาะยังว่าป้าบ่
ดีใจก็คำพูดเลยนะจ๊ะทุกๆคนเลย
ขนาด F เอฟซีเขายังเห็นใจทำไมพี่น้องถึงพูดนั่นได้แต่ว่าก็ไม่อยากจะไป พูดอะไรมากอะจ้ะ
พูดถึงให้นั่นนะจ๊ะ
มีกำลังใจไวๆก็คือ เอฟ ซี จริงๆนะจ๊ะเด้ออันนี้พูดจากใจจริงของแม่ลีเลยจ้ะให้กำลังใจแม่ลีดีมากเลย แม่ลีก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อถูกๆกำลังใจเลยจ้ะ
แล้วก็ที่ว่าทำไมพี่โยไม่ได้เอ่ยแบบว่าเกี่ยวกับว่าใครให้เท่าไรนะเพราะว่าก็โดยส่วนมากที่ ที เอฟ ซี ที่ว่าโอนเงินให้พี่โยนี่คือบอกว่า ไม่ประสงค์ออกนามด้วยแล้วก็ให้ด้วยความที่แบบว่าเอออยากให้ไปเป็นทุนอะไรอย่างนี้จะไม่ต้องเอออะไรก็ได้ก็ เป็นส่วนใหญ่นะจ๊ะแต่ว่าบางคนก็บอกได้ไม่เป็นไรแต่ว่าพี่โยก็ ก็ให้ความเคารพกับการตัดสินใจของ เอฟ ซี นะจ๊ะก็เลยตัดสินใจว่า ก็มี เอฟ ซี โอนมาแต่ว่าก็ไม่ประสงค์ออกนามนั่นแหละจ้ะก็หลายท่านอยู่นะจ๊ะก็ พี่โยก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ จ้ะมากินข้าวด้วยกันด้วยจ้า
แต่บางคนก็ให้ออกจ้ะจ้างลูกเอ่อยังที่ลูกมาจากเดนมาร์กนั่นก็ ให้บอกจ้ะว่าให้ตรงมาให้จ้ะนั่นแม่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อถูกกำลังแรงใจจริงๆจ้ะ ที่ฟื้นตัวได้ไวที่ว่าไม่คิดอะไรมากก็คือกำลังใจจาก เอฟ ซี นี่แหละจ้ะ คือ ให้ให้กำลังใจดีจริงๆจ้ะ แม่ลี่ก็ดีใจมากเลย มีกำลังใจจะสู้อีกต่อไปจ้ะ
คือตอนแรกได้ยินได้ยินคำพูดคำนี้จากญาติพี่น้องนี่พี่โยคือแบบว่า ไม่คิดว่าทำไมเขาเป็นญาติพี่น้องแท้ๆแต่มาพูดแบบคำคำนี้เนี่ยนะจ๊ะ
ให้กำลังใจแล้วก็ยังจะมานั่นอีกจะ เราก็เคยช่วยเหลือเข้ากันคือกันนะจ๊ะไม่ใช่ไม่เคยช่วยเหลือเขาเลยนะน่ะจ้ะญาติคนนี้นะจ๊ะ เราบอกก็ไม่อยากนั่นตรงโน้นแต่น้องมันเลวไปเลวก็ทางก็เถอะ
เดี๋ยวจะหาว่าเองไปพูด
มีความสุขของเขา
เดี๋ยวจะหาว่าเราไปพูดถึงแบบทวงบุญคุณอะไรเราก็ไม่อยากจะพูดนะจ๊ะ ก็แล้วก็แล้วให้มันจบกันไปนะจ๊ะ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตของเราใหม่นั่นแหละจ้ะก็คือว่าเราก็จะ ในการที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรบางครั้งก็ทำให้เรารู้ว่านิสัยใจคนเราเป็นยังไงนะจ๊ะ
ยิงห้ามคำพูดเขาไม่ได้หรอกเขาอยากพูดยังไงก็เรื่องเขาไม่ต้องเอามาใส่ในกระสมองดิเอามันผ่านไปเลยไป
หนูชนะ
พอมันมีเรื่องหลายๆก็ทำให้รู้แล้วแต่ว่า
อืม
ใครคิดยังไงอะไรยังไงกับเรานะจ๊ะ
ยายมัวจะคุยกับ เอฟ ซี ร้านเกมเขาเมื่อเช้าเนี่ย
โอ้
มีจริงค่ะ
อืม ว่าบันนี้ฝีมือแกงตุ่มยายแม่ลอยนี้
เรากินน้ำแกงส้ม
โอ้ไม่ไม่ถูกใจเท่าก็ดอกแค่ใช่ไหมลูก หือ
อร่อยเป็นบางอย่าง
สายบัว โอ้อร่อยเป็นบางอย่าง
บางวัน
ถ้า บางกับแต่ตอนปลากระป๋องเออปลาทูอยู่นี่อร่อยใช่ไหมลูก
หนูชอบดอกแคใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าแกงตุ่มดอกแค่เห็นแต่นู้นน่ะเนี่ย
ไม่ชอบปลาป๋อง
ยอมรับผม
หยกปลาป๋อง
และปลาทู นี่หนูไม่ชอบไม่ใช่ปลาทู
นะ แกงส้มอะไรก็อร่อยมันเป็นจะนี่นะบ้านพี่โย
ปลากระป๋องอร่อย
แต่เนี่ยหนูไม่ชอบมันไม่ใช่ปลาทู
อืมปลาไอ้
ปลาส้ม
ตะเพียนลูกปลาต้มน่ะตะเพียนปลาต้มตะเพียนลูก ลองชิมดู
ร้านนี่ทำไมไม่เอาไข่ล่ะ
อืม
ใคร ใครอะไร
ไข่ปลา
<laughs> วันนี้ทำไมไม่เอาดูว่าขายติ้มส่งเลย
เขาค่ะมันคือเขา
<laughs> อันนี้จะได้อินตรงฉันลูก
เขาเขาใส่เขาให้เหมือนทอง
<laughs>
เหมือนทอง
อืมปลาต้มเขาก็อร่อย ไม่รู้ว่า นั่นแหละอร่อยดีทุกดีเนี่ยนะ อร่อยอยู่
ไปไหนตลาดนัดนี่
ตลาดนัดยังดีเนี่ยตัวละเจ็ดสิบบาทเดี๋ยวนี้
มาเลยจ้านี่มากินข้าวอะไรกันเลยจ้ะ
ใครกำลังกินก็มาเด้อจ้ะเด้อมากินผมก็แมรี่เด้อจ้ะนี่มากินแกงต้มสายบัวก็แมรี่
หนูอินหรือหนูกินไงแถวกลาง
พี่โยกับว่าจะพูดจะคุยกับเอฟซีเลยน้องเกม
จกอิ่มก่อนเลย
ชิงอิ่มไปก่อนเลยได้อจ้ะนี่โอ้
หนูชนะเลิศแล้ว
นึกชนะเลิศ
อืม
คนไหนชนะเลิศต้องล้างชามนะคะ เก็บชาม
หนูหนูนอนอยู่บ้านหนูไม่ได้นอนนี่ค่ะ หนูจะนั่งยังไง
เออ ใจว่าอยู่บ้านหนูลองเอ้ยหนู ลืมเสียงแมวลองเลยหนูลองหนูล่าข้ามใช่ไหมน่ะ
ไม่ล่าง
อืมดูตาดู
ไม่ หนูปัง
หนูแหกใครหล่างคะไอ้แม่นี่
หนู ประจำวันของพี่กา
โอ้ประจำวันของปีกานี่
กล้าไม่ล่าง
แล้วใครล่างแม่พ่อเหรอ หนูประจำหุงข้าวแต่เดี๋ยวนี้เออต้องรอให้แม่บอกก่อน
เออ
แล้วน้องแกมีหน้าที่ทำอะไรอะไร
หุงข้าว
น้องแก้มหุ้งเขาเป็นยังไงลูก
เออเสร็จแล้ว
โอ้เก่งจริง
หุงข้าวสวยด้วย
หนูตั้งใจวันเอาหมอเขา
ตั้งแต่ซื้อหม้อข้าวใหม่มาหุงข้าวอีก
เออ
แม่ให้ไปหุงหนูหุงหนูลองใส่เขายังไม่ถึงเลขสองเลยใส่น้ำถึงเลขสอง
เออฮัดหุงก็หุงเป็นลูก
แล้วก็ลองเอาไปหุง
นั่นแต่หนูก็ต้องระวังไฟด้วยนะ
อืม ก็อย่างเก่งนะจ๊ะนี่ หุงข้าวเป็นอะไรนะจ๊ะ
แล้วหนูเอาหม้อไฟฟ้าหนูต้มน้ำไว้ด้วย
อืม
อืมไปพ่อก็แม่กินกาแฟใช่ไหม
ให้บางทีแม่ก็ให้หนูต้มให้เวลาแม่กินยา
อ๋อ โอ้ขอบใจได้เด้ก็พ่อเลี้ยงไว้เด้ยังไงนะ
ซื้อหม้อข้าวใหม่ก็เป็นผลดีเด้แก้มหุงข้าว
<laughs> พอซื้อนั่นเราเตรียมหุงข้าวเป็นเลยนี่
ได้หม้อข้าวใหม่ได้เลยคนหุงใหม่ด้วย
ใช่ มะเขือก็อร่อยดี
ตอนนั้นหนูล้างชามหนูกลายมาเป็นผงเขา
เออเก่งเด็ดหนูเก่งเด็ดลูก ฮัดหุงไว้เลยลูก ดีเพื่อแม่ไปทำงานตอนค่ำหนูเลิกโรงเรียนมาหนูก็หุงคอยแม่ได้เลยนั่นน่ะแต่หนูต้องระวังไฟด้วยนะลูก
ได้
อืม
<laughs>
<laughs>
ต้องพ่ออยู่ด้วย
ประตูอัตโนมัติ
เวลาเสียบหม้อข้าวพ่อต้องอยู่ด้วย
ว่า
มาเด้อจ้ะเด้ออร่อยดีจ้ะ
เวลาถ้าพ่อกับแม่ไปอยู่หนูก็จะพึ่งเสียบเดี๋ยวไฟมันจะนั่นหนูก็จะพึ่งก่อนหนูยังน้อยหนูยัง
อืม เดี๋ยว ยิบนะหนูอย่าไปยิบตรงให้มันถุงเล็กนะลูกต้องจับบนข้างบนมันน่ะ
จับหนูจับตรงเกือบจะถึงสาย
ใช่อย่าอย่าไปจับตรงปลั๊กตรงเล็กมัน
หนูจับตรง
อืม ต้องจับมันบนเลย แต่เก็บไอ้เนี่ยจะหนูอย่าด่วนไปเปิดนะถ้าพ่อแม่ไม่อยู่อย่าไปเปิดทำ
อันตราย
หนูให้แกพ่อเปิดให้ แล้วก็ให้พ่อถอดให้
ใช่พ่อใช่ไหม
แต่ยกเว้นหมู
อืม
ก็ไข่ต้องเป็นเตาถ่าน เพราะว่าตอนนั้น แม่ พ่อให้ทอดหมูหนูเอาไปทอด
อืม
แล้วก็ทอด
อืมปลาต้มก็อร่อยอยู่
ไข่ เสียงแม่ร้องกันไหนอ่ะ
หนูเติ้งทองไปกิ้งวะ เก็บเสียงมันอยู่
เสียงลูกแมวเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแม่บ้านพี่โยนะจ๊ะเป็นแม่บ้านคนอื่นตัวมาออกลูกก็นี่ด้วยจ้ะนี่นะ
หรือมีตัวเดียว
สอง
สอง
แม่มันขาบไปทางไหนรู้ตัวนึงน่ะ
อืม
อันนี้ก็ไม่ยอมให้แม่มันขาบไปใช่ปะ
อ๋อ
มันมันไม่มา
แม่ไม่มา
ไม่มาอีก
ได้ไปตัวหนึ่งแล้วไม่ยักมา
ใครทิ้งลูก แมวทิ้ง
อืม
แม่
แมวทิ้งลูกหนูระวังนะระวังแม่จะทิ้งลูกนะ
แม่ แม่ชนะเป็นคนสอง
อืมระวังนะระวังแม่จะทิ้งหนูนะ
อืม
หนูจะเอา
แม่จะทิ้ง หนูหรือหนูจะทิ้งแม่ดู
อื
อาจะมาหลับไปไหนวันไหนดูนี่
ยังแบบบนว่าถ้าหนูไปเที่ยวทะเลหนูจะต้องคิดถึงยายก็ประโชคมากเลยว่าก็แม่ด้วยว่ะ
เออ
คิดถึงมันนะ
เห็นทะเลคิดถึงทะเลดีกว่า
น่าเห็นไหมล่ะอืม ทำเป็นพูดดีไปงั้นแหละ
จำเป็นพูดเอาเอาใจยายไว้ประเทศที่ไหนได้ในนั่นไม่ได้คิดอะไรเลยโอ้ตายเลย
ไปทะเลหนูไม่ได้นึกถึงทะเลที่หนูนะหนูนึกถึงทะเลก็ชะอำ
อืม
อ๋อมีหอยหลอดด้วย
ลูกไปหาแฟนอยู่จะอำซะแบบ
ไม่ ตอนนั้นเคยไปเล่นทะเลชะอำ น้ำเย็น เราเคยเข้าป่าแบบเค็ม
โอ้หมานแหละสอนนะนี่
เออ
โอ้อิ่มเสียแล้วเนี่ย
ไม่น่าอิ่มเสือเลย
<laughs>
แม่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 เอาเข่ามาแม่แม่เอาเข่ามาเพิ่มแม่เอาเข่าในเพิ่มชามไปสอง แม่ชิมไหม
อร่อย อร่อย
เฉย
อืม
มันไม่ได้เค็มลูกปลาน่ะอร่อยดีจังว่าไม่เค็มไม่อะไรน่ะ
อยาก
เขาทำเนี่ยพอดีเลย
อยากอยาก
แต่แพงตัวละเจ็ดสิบบาทเอง
งั้นหนูเคยกินไหม
อ่ะ
หนูเคยกินไหม
ก็คือ
แต่หนูไม่กินเขาอ่ะ
เจ้าจะซื้อปลาร้านี่ไหมเจ้า
มัน
มาใหม่ลูกคนละอัน ปลาร้าไม่มาลูกวันนี้ นี่ปลาร้าอีกนั่นนี่อันนี้มาซื้อก็นี่ เจ้าปลาร้าไม่มาเจ้าก็ไปไหน
มันมัน ยามันมันตุ๋น
เจ้าทางร้านที่ทางน่ะลูกทางใหญ่เลยน่ะที่จะขายหมูปลาทูไอ้นี่น่ะ
อ่า
ไม่แย่ง
เป็นของก็มากเลยที่มันเป็นปลาตุ่มเป็นเหมือนไก่หมูหมูตุ่มอะไรนี่นะ
พวกแหนมพวกนี้
อืม เออแต่ว่าส่วนมากเป็นพริกที่เด่นแบบ
มันจะจ้าดิ
ลูกม้าหายสื่อก็ไม่ค่อยมีเนาะ คือเขาทำน้ำพริกกระป๋องอะไรน่ะ
เป็นกระปุกบ้านปลาแววเต็มเลยมีทั้งกะปิมีพริกเผาอะไรอย่างนี้
นี่ อืม
เราเชื่อกะ
แมงดามีอะไรทุกอย่าง
อืมอืมแจ็ค
อร่อยไหมลูก
แจ็คหมูมากกินเองแมงดาไม่รู้ไม่ได้ถามเนาะ
มาเลยจ้ามากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้านี่
ที่ว่าไปสั่งซื้อน่ะ
บ้านปลาแววมีทุกอย่าง
เนี่ยจะลองซื้อไปแบบจะจะกินนั่นไหมน่ะ จะถูกปากเนาะ
อืม
ที่ว่าสั่งให้ซื้อ ให้ดูลองไปเอาไปชิมหน่อย
ไม่ใช่ซื้อก็อยากเป็นที่ของสิบบาท
อืม
อร่อยเฉย เป็นน้องเจ้าจะเค็มเนาะอันนี้พอดีเดียว
นี่ แม่น่ะนั่งเดี๋ยวนี้นั่งเจ็บอิ๋วมากเลย จะกิ่งไม่ดันหลุดเนาะนี่หลุดทั้งขั้นเนี่ยว่าดีว่าไม่ยกหลุดเบรกยังเข้าว่า
ยกรถทั้งคนเดียวทั้งคัน ไม่ใช่ยายแข็งแกร่งถึงยายยกรถได้ยายไม่ต้องมีใครช่วย
เป็นป๊อปอายนี่ยายไม่ได้กินผักบุ้งเลย
ครับผมเถอะ
ผักขมผักขม ผักบุ้งกินอยู่เนาะ ไม่ได้กินผักขม
ยายเป็นเดอะฮักยกของแล้วจะถอยพึ่งก็แตกเลย
อืม
เออ
เป็นยังไงเลยฮะ
เดอะฮักก็เป็นตัวสีเขียว
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จ้ะก็เดี๋ยวให้แมรี่กับน้องแนนนั่งกินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จากพี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ้าที่ว่า ทางส่งกำลังทรัพย์แล้วก็กำลังใจมาให้กับพี่โยนะจ๊ะ
ยายเออนั่นเถะขาเถอะ
จาก กำลังใจจากเอฟซี
เออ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 
เนี่ยจะที่ว่าทำให้พี่โยแบบว่า
เออ
มี
ต้องเหยียดขาสิ
แบบว่าแข็งแรงมีกำลังใจได้เร็วไวนะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบคุณมากๆเลยจ้ะ
ไม่ทำกินมือเท่านั้น
พี่โยรักเอฟ ซีทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
เอาไป
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ